บ้านไหนนะคะที่กำลังมองหารถเข็นที่เข็นได้2ด้าน แต่ว่าพับง่าย พับเล็ก น้ำหนักเบา พกขึ้นเครื่องบินได้ แนะนำรถเข็น Cooper รุ่นใหม่รุ่น SWITCH เลยค่ะ
Cooper.
วิธีเข็น2ด้านของด้านนี้นะคะ เราไม่ได้ใช้การปรับก้านเข็น แต่เราใช้วิธีการปรับเบาะเอาง่ายๆนะคะ ปรับมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย Cooper Switch นะคะ ปรับหลังคาได้ 3 ระดับค่ะ เปิด ปิดครึ่งนะคะ แล้วก็ปิดเต็มค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นตาข่ายเป็นช่อง peekaboo นะคะ เวลาเข็นน้องเนี่ยก็สามารถมองเห็นน้องผ่านช่องนี้ได้ค่ะ เบาะนะคะสามารถปรับนั่งได้หรือว่าจะปรับนอนราบเลยก็ได้ค่ะ ที่วางขานะคะ ปรับขึ้นลงได้ วัสดุทุกอย่างนะคะ เป็นแบบพรีเมียมนะคะ มีปลอกหนังหุ้มให้เรียบร้อยนะคะ เข็มขัดเป็นแบบ magnet นะคะ มี anti-slip กั้นเป้ากันตกนะคะ แถมช่องด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นช่องระบายอากาศขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับเมืองไทยมากๆค่ะล้อนะคะ ล้อ2ล้อหน้าหมุน 360 องศา ตะกร้าก็ใหญ่และที่สำคัญพับกางง่ายมากๆค่ะ วิธีพับและกาง Cooper Switch นะคะ ไม่ว่ารถเข็นจะหันหน้าเข้าหรือหันหน้าออกเราก็พับวิธีเดียวกันค่ะ กดปุ่มนะคะ ดันลง ดันรถเข็นลงนะคะ แล้วดึงเชือกที่อยู่ด้านล่างค่ะ เพื่อให้รถเข็นพับ แล้วก็ดันลงไปที่พื้นได้เลย เพื่อให้ตัวล็อกล็อกค่ะ ถ้าเราต้องการสะพาย เราก็สามารถขึ้นมาสะพายไหล่แบบนี้ได้เลยค่ะ เวลากางนะคะ เราก็ปลดล็อกปุ่มนี้ก่อน แล้วก็สะบัดรถเข็นขึ้นมา และเหยียบปุ่มสีเทานี้นะคะ แล้วดันรถเข็นขึ้น จนมีเสียงคลิกแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สรุปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้รถเข็นที่เข็นได้2ด้าน แต่ว่าพับเล็ก พับง่าย เบา กระทัดรัด ในราคาแค่หลักพันนะคะ ก็แนะนำรถเข็นรุ่นใหม่นี้ Cooper Switch เลยค่ะ